บอกว่าเรื่องนี้ทางด้านของมดดำคชาภาค่ะถึงกับร้องลั่นกลางรายการแฉค่ะพูดถึงหมอดูคนดังนะคะหลังจากที่เคยเชิญหมอดูคนนี้ไปที่บ้านพิธีกรรายการแฉเนี่ยก็ไปดูกันหมดแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะถือได้ว่าเป็นประเด็นที่หลายๆคนให้ความสนใจกับเรื่องราวของสาวรายหนึ่งค่ะที่เธอโทรมาเล่าเรื่องหลอนที่เหมือนว่ามีการถูกขโมยดวงในรายการ The Ghost นะคะในชื่อตอนที่มีชื่อว่าทำไมดูเป็นคนดีจังจนเรื่องราวนี้มันเกิดกระแสแรงขึ้นมาถึงขนาดที่ต้องไปออกในรายการโหนกระแสพูดคุยกันเลยค่ะเมื่อวันที่3ตุลาที่ผ่านมามีการเล่าเรื่องตั้งแต่ต้นเลยแล้วก็พร้อมบอกว่าเนี่ยเธอโดนอะไรไปบ้างเธอก็ออกมาเล่าในรายการทีนี้ค่ะหลังจากที่พอรายการจบใช่ไหมคะมันก็ยังคงเป็นกระแสต่อเนื่องเพราะว่ามีคนดังในวงการบันเทิงหลายคนเคยดูดวงกับหมอดูท่านนี้มาก่อนเกือบจะค่อนวงการเลยอะเพราะว่าโอ้ดาราเบอร์ต้นเนี่ยขึ้นชื่อเลยนะคะบอกว่าเนี่ยคนนี้ขึ้นชื่อเลยในเรื่องของความแม่นล่าสุดมดดำคชาภาพิธีกรคนดังได้พูดถึงเรื่องราวดังกล่าวในรายการแฉที่ตัวเองเป็นพิธีกรร่วมกับคุณน็อตวรฤทธิ์แล้วก็ดีเจเชาเชาค่ะโดยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองก็เคยดูดวงกับหมอดูคนนี้หลังจากที่ได้ฟังความแม่นยำจากดีเจต้นหอมแล้วก็บอกว่าให้ไปดูถึงที่บ้านด้วยนะแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพิธีกรรายการแฉดีเจคนดังก็ไปดูดวงกับหมอดูคนนี้มาหมดแล้วถ้าเขาทำได้คงรวยไปแล้วถ้าเอาดวงมาสลับกันเนี่ยคนเรามันก็ต้องมีทั้งดวงดีแล้วก็ดวงไม่ดีอันนี้ก็เป็นในมุมที่ทางด้านของมดดำคชาภาออกมาพูดนะคะเพราะว่าตัวเขาเองก็เคยไปดูเหมือนกันค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ